บุคคลอันตรายที่ควรหลีกเลี่ยง ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาด บุคคลอันตรายมีหลายลักษณะที่สามารถสร้างผลกระทบที่ไม่ดีต่อชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน ความสัมพันธ์ หรือสุขภาพจิต การเรียนรู้ที่จะสังเกตและหลีกเลี่ยงบุคคลเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะพวกเขาอาจทำให้ชีวิตของเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่าที่เราคาดคิด ต่อไปนี้เป็นลักษณะของบุคคลที่ถือว่าอันตราย และไม่ควรเข้าใกล้พร้อมตัวอย่างที่ชัดเจน 1. คนที่ชอบควบคุมและบงการชีวิตคนอื่น บุคคลที่ชอบควบคุมหรือบงการชีวิตของผู้อื่น มักมีลักษณะนิสัยที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง พวกเขาต้องการที่จะเป็นผู้กำหนดทุกอย่างให้กับผู้อื่น และจะไม่ยอมให้ใครมีความคิดเห็น หรือการตัดสินใจที่ต่างจากพวกเขา การมีปฏิสัมพันธ์กับคนประเภทนี้อาจทำให้เรารู้สึกไม่มีอิสระ ไม่สามารถตัดสินใจด้วยตัวเอง และสุดท้ายอาจทำให้เราสูญเสียความมั่นใจในตนเอง ตัวอย่างเช่น ชิน ทำงานในบริษัทเดียวกับคุณ เขาเป็นคนที่พยายามบงการการทำงานของคุณอยู่เสมอ แม้ว่าจะเป็นหน้าที่ของคุณเองก็ตาม เขาจะเข้ามาแนะนำวิธีการทำงานที่คุณไม่ขอ และถ้าคุณไม่ทำตาม เขาจะพูดให้คุณรู้สึกแย่ว่าคุณทำผิดพลาด ไม่รู้จักฟังคนที่มีประสบการณ์ คนแบบนี้จะพยายามควบคุมชีวิตคุณ จนคุณรู้สึกไม่มีอิสระในการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน 2. คนที่ขาดความรับผิดชอบและโทษคนอื่นเสมอ คนประเภทนี้มักจะไม่ยอมรับความผิดพลาดของตนเอง พวกเขาชอบโยนความผิดให้คนอื่น และไม่เคยมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น การอยู่ใกล้กับคนแบบนี้ อาจทำให้คุณต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณไม่ได้ทำ และทำให้คุณเสียทั้งความเชื่อมั่น และเวลาในการแก้ไขปัญหาที่ไม่ได้เกิดจากตัวคุณเอง ตัวอย่างเช่น ในโครงการหนึ่ง ศักดิ์เป็นผู้รับผิดชอบในการจัดทำรายงาน แต่รายงานที่ออกมากลับมีข้อผิดพลาดมากมาย แทนที่จะยอมรับความผิดพลาดและแก้ไข เขากลับโทษว่าเอกที่เป็นผู้ช่วยของเขาไม่ทำงานให้ดี เมื่อเกิดปัญหาขึ้น คนที่ต้องรับผิดชอบแทนคือเอก ที่ต้องมาแก้ไขทุกอย่างและรับโทษจากผู้บริหารแทน การทำงานกับคนที่ไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้ สามารถทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากโดยไม่จำเป็น 3. คนที่ชอบสร้างความขัดแย้งและใช้ความรุนแรง บุคคลที่ชอบสร้างความขัดแย้ง และมีแนวโน้มใช้ความรุนแรงทั้งทางคำพูดและการกระทำ เป็นคนที่อันตรายอย่างยิ่ง คนประเภทนี้มักจะกระตุ้นให้เกิดการทะเลาะวิวาท และพวกเขามีแนวโน้มที่จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง พฤติกรรมเหล่านี้ไม่เพียงทำลายบรรยากาศการทำงานหรือความสัมพันธ์เท่านั้น แต่ยังอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตและความปลอดภัยของเราได้ ตัวอย่างเช่น แอนนี่มักมีพฤติกรรมก้าวร้าวในการสนทนา เมื่อมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันกับเพื่อนร่วมงาน เธอจะขึ้นเสียงและด่าว่าคนอื่นอย่างรุนแรง ทำให้บรรยากาศในที่ทำงานตึงเครียด บางครั้งเธอใช้ภาษาที่หยาบคาย จนทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกอึดอัดและไม่อยากทำงานร่วมกัน นอกจากนี้ เธอยังมีแนวโน้มที่จะขู่หรือใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา การอยู่ใกล้คนเช่นนี้ จะทำให้คุณมีความเครียด และกลัวที่จะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่อาจจะเป็นอันตราย 4. คนที่ชอบหลอกลวงและไม่ซื่อสัตย์ บุคคลที่ขาดความซื่อสัตย์และชอบหลอกลวงเป็นคนที่ไม่ควรไว้วางใจ พวกเขามักจะปิดบังความจริงหรือบิดเบือนข้อมูลเพื่อประโยชน์ของตนเอง การอยู่ใกล้กับคนที่ไม่ซื่อสัตย์สามารถทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกหลอกลวงหรือเสียหายได้ ตัวอย่างเช่น พัดเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดูเหมือนเป็นคนดี แต่เขามักจะโกหกเรื่องเล็กๆน้อยๆเสมอ วันหนึ่งคุณยืมเงินให้เขาเพราะเขาบอกว่ามีปัญหาทางการเงินเร่งด่วน แต่ภายหลังคุณพบว่าเขาใช้เงินนั้นไปกับเรื่องฟุ่มเฟือย เมื่อคุณทวงเงินคืน เขาก็หาข้ออ้างและผลัดวันประกันพรุ่ง การอยู่ใกล้คนที่ขาดความซื่อสัตย์แบบนี้ อาจทำให้คุณเสียเงิน เสียเวลา และเสียความรู้สึก 5. คนที่ชอบตัดสินและดูถูกคนอื่น คนที่ชอบตัดสินหรือดูถูกคนอื่น มักจะทำให้เรารู้สึกแย่เกี่ยวกับตัวเราเอง พวกเขาจะมองหาข้อบกพร่องในตัวคนอื่น และใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องมือในการทำให้ตนเองรู้สึกเหนือกว่า การอยู่ใกล้คนแบบนี้ไม่เพียงทำให้คุณขาดความมั่นใจในตัวเอง แต่ยังทำให้คุณรู้สึกว่าต้องคอยปกป้องตัวเองอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่น บีม มักจะพูดดูถูกเรื่องรูปร่างหน้าตาของเพื่อนร่วมงานว่า ไม่สวย หรือไม่เหมาะสมกับงานที่ทำ นอกจากนี้ เธอยังชอบวิจารณ์วิธีการทำงานของผู้อื่นในเชิงลบ โดยไม่มีคำแนะนำที่สร้างสรรค์ เธอมักจะพูดในเชิงที่ทำให้คนอื่นรู้สึกด้อยค่าและเสียความมั่นใจ การทำงานใกล้ชิดกับคนที่ชอบดูถูกเช่นนี้ จะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ และไม่มีแรงจูงใจในการทำงาน 6. คนที่มีพฤติกรรมติดลบ และมองโลกในแง่ร้ายเสมอ คนที่มีพฤติกรรมติดลบ และมองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา สามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของคุณได้ คนประเภทนี้มักจะมองหาด้านที่เลวร้ายของทุกสิ่ง และไม่เคยมองเห็นโอกาสในสิ่งใด การใช้เวลามากๆกับคนที่มองโลกในแง่ร้าย อาจทำให้คุณรู้สึกท้อแท้และหมดกำลังใจไปด้วย ตัวอย่างเช่น แซม เป็นคนที่มักมองทุกอย่างในแง่ร้ายเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว เขามักจะพูดว่างานที่ได้รับมอบหมาย ยากเกินไป หรือเป็นไปไม่ได้ แม้กระทั่งเมื่อทีมงานได้รับคำชม เขายังบอกว่ามันเป็นเพียงความโชคดีเท่านั้น พฤติกรรมของเขาทำให้เพื่อนร่วมทีมรู้สึกหมดกำลังใจ และเริ่มคิดในแง่ลบตามไปด้วย บุคคลอันตรายที่ควรหลีกเลี่ยงมีหลากหลายประเภท ตั้งแต่คนที่ชอบควบคุมผู้อื่น ขาดความรับผิดชอบ ชอบใช้ความรุนแรง ไม่ซื่อสัตย์ ตัดสินและดูถูกคนอื่น ไปจนถึงคนที่มองโลกในแง่ร้าย การอยู่ใกล้คนเหล่านี้ สามารถทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ เสียโอกาสในการพัฒนา และอาจทำให้เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัย การเรียนรู้ที่จะสังเกตและหลีกเลี่ยงบุคคลเหล่านี้ จะช่วยให้ชีวิตเรามีความสุขและสงบมากขึ้น หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1% ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ